เดี๋ยวต่อ
เซต reset ทันทีเลยอะประมาณนั้นอะ
ฟินที่ยังไม่
ที่
แต่ว่า
ออกของ
เชี่ยมากเลย
มันต้องโดน damage ไม่ใช่เหรอมัน
damage 51ว่ะ
ใช่ครับปัญหาคือต้องโดน
ติด cooldown อยู่แล้ว
damage มีแค่
ใช่ต้องโดนฟิน damage แรง
มีตัวที่น่าออกอะ
โกงอยู่
อามาราอะไรพวกเนี้ยอามาราเคิร์ด
อือฮึ
พวกแล้วก็หลอดสโตนอันเนี้ยน่าออกจริง
เฮีย
เหมือนฟินได้เนี่ยได้ขวานปาคีต้นเกมอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้อง
บวก6 damage
ไม่พี่เก damage เยอะเพราะออกอันอี นั่นมาสามอันไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกตอนแรกไม่ได้ออก
ไม่แต่มันเยอะขึ้นไงเห็นมันอะตอนแรกแค่42เอง
อืม มันเพิ่มมา47เยอะจัด
โคตรเยอะ
Broken Patch
คลิป40 นาทีอัพโหลดแม่ง4 ชั่วโมงกูจะบ้าตาย
ปุ๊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 
กว่าจะได้ลง
ก็ฟังคลิปดิ เฮ้ยได้ไหมเงี้ย
เกโทษเกมนี้ขอเล่น perk หน่อยนะ
ให้ผมออกเปอร์
ไอ้กระทอนฮิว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 เฮ้ยปิดทำไมอะ โอ้โห
กูเอาเวลา
ปิดเลยเกโทษปิดเลยเชื่อผมปิดเลย
คีฟดีกว่า
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
จะฮิวให้ก็ฮิวไม่ได้เศร้าอ่ะ
ปิดเลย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 อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจ
เออฮิวคีก็ได้วะ
เออค้าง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 
เพื่อนมาฮิวฮิวคีแม่ง
เออดูงี้น่าจะปิดไป
อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจอย่าไว้ใจคนแบบนี้อย่าไว้ใจไอ้คนชื่อคำว่าเหมียวโตะ พักหลังมาเริ่มเล่นแปลกๆแล้ว
อุ้ยดูเรายิงเกลาดิเหมียว อุ้ย
ปุ๊มัน
ไม่มี มานามไม้พอ
นี่ไงบอกให้เปิดฮิวจะได้ฮิวฟูให้
ฮิวปุ๊โอ้ย
หายนะบอมลงไปล่าง เปรี้ยวห่าเลยเหรอ เข้ากันนี่หว่า เออสีคิวสวยดิ
ใช่ พี่โปรเทคปรับเอฟเฟกต์แล้วนะผมบอกไว้ก่อน
ทำไมนะอะไรยังไงนะ
โปรเทคเขาปรับเอฟเฟกต์ใหม่หมายถึงว่าเอฟเฟกต์การคลิก ปรับใหม่
อ่าโอเคโอเค ในร่างมันใส่กันยับเลยวะ
กูสู้กูสู้กูสู้
เฮ้ยปิด คลิป ปิดคลิป เกือบเกือบ เกือบได้ปิ้น
อ่ะฮิวฮิวฮิวเปิดฮิวอ่ะ
แม่งตีคีปเฉยเลย ยูอะไรเราไม่มีมานายู
อ่ะ
ลูกถังก็ไม่ได้
ไม่มากันหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ว้ามาสองตัวข้างบน
เดี๋ยววิ่งไป
<laughs>
สี่ตัว รุนล่างรุนจริงอะ
ไม่ตายนะเถอะ
ได้ รับเองได้
ไม่ตายนะว่ะโหไม่ยูเยอะจัง
เล่นได้นะพี่มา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  เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ผมไม่มีนี่แล้ว นี่คือหนึ่งไม่มี
เอ้ยค้าง
ค้าง
เออ
โอ้
เอ้าโดนไหมน่ะ ไม่โดนอีก
บอมมา มันนาไม่พอเล่นวันกลับมา
ที่แบบตายเมื่อกี้ เปลี่ยนไป skill สองใส่มันเฉยเลย
ฮะ
อีสลิปเปอร์เมื่อกี้
อ้าวตาย
นี่ไงไม่เปิดให้เราหลับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
งั้นรอดละ
ตายเหมือนเดิม
ก็ตายเหมือนเดิมไปดีเมื่อกี้มันปาระเบิดมา
ตายกลางดงด้วย
ไม่ตายมันอมตะไง
เชื่อไหมเจแปนพี่บอกเลยตายกลางดงหลับแบบนี้เป้านิ่งเลยอะ
จริงครับจริง
อะไรวะ
หลับแบบเป้านิ่ง
ใครจะมาเก็ตท้อเราไว้ใจเรา
แต่เขาก็ปิด
เปิด <laughs> ผมเปิดไว้อยู่แบบกันกรณีแบบอยู่อโซอีสมายเฮ้ยมันเดินเข้ากลางมาเหมียว
เออเนี่ยโซนติดปุ๊บเราหลับให้ได้ รอด
ทำมันเหมือนเป็นเนโครฟอสเลยนะ
ครับ
หลับแล้วไม่ตายโดนสับอะ
ไม่ตาย มันอมตะ แบบถูกจังหวะปุ๊บมันก็จะแบบว่า negate damage ทั้งหมดเลย
สแมกดาว
สวยสวยสวย
เราพร้อม
carry เป็นสลิเทอร์หรือว่า carry เราเป็นไอ้ฟินต้าฟิน
เราพร้อมสู้ลิงสู้ลิง ไป carry สลิเทอร์เดี๋ยววะ
skill หนึ่งเป็น skill หมูโคตรโกง ชอบจัด
อาจจะมีวอร์ดนะแปนโอเคไม่มีนะ
ไม่มีดิพี่
แต่กลางหายนะ
ให้ไปฟาร์มป่าเลยพี่
อยู่แปนอยู่ได้ สวยน้อง กลับบ้านรีบ อีกสักเวฟไป เกมนี้ทำแซนสเก็ปเตอร์เดี๋ยว คุ้มอยู่นะเดี๋ยวทำให้
เอาเมาส์เป็นไรเฮ้ย
มันไม่กล้าออกจากป้อมหรอกแมว กูว่าแล้วจะตก แล้วจอกูขยับด้วยไงแมวกูโอ้ย
ล่าง
ไอ้บอมไม่ได้มาดิ
น่าจะมีหวอนแล้ว
ไอ้โปรจะมาแก้บอร์ดเลย อ๋อไม่มีดื้อดำเลย
เออผู้หญิงได้แน่นอน เอาดิ
อืม
จริงๆไม่ต้องอติก็ได้นะเว้ยเมื่อกี้ตายอยู่ดิ
ไม่เป็นไร รับเพื่อนไม่ได้กันตีใส่มาเลยนะ
พี่อย่าบังผมโอ้ยพี่จะฆ่ากูแล้วนานละแต่ละคน
อ๋อ
ฮิวไงมันได้ฮิวมันได้ฮิวเห็นปะ
ได้บอลมันว้ามาทำไงเมื่อกี้
มันว้ามาแล้ว
แค่มันว้ามาแล้วไง
ดูฮิวแรงจะตาย
ก็แหงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
ก็รู้ว่าฮิวแรงแต่เมื่อกี้กดผิดที่
No question ad
นะยื้อต่อยื้อต่อ อย่าให้ตกอย่าให้ตก
กูตาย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 
เลือดต้องเต็ม
ไม่ตายยิงมาเลย ซูมก็ได้
เหี้ยพินโกงจังวะ
ตัวมันเก่งอยู่แล้วจริงๆอะ
ว่าแล้วมัน damage แรงขึ้นมันยิงแรงสัตว์เลยต้นเกมอ่ะ
มัน
ถ้าตามผมนะ damage มันแรงที่กิวสองมาแหละ แต่มันก็เก่งขึ้นมันก็เก่งขึ้นนิดนึงแล้ว
เลี้ยวเลย รู้ปะ
ไปเลย
ไอ้ป้อมหนักป้อมหนัก
ก็เลยไปปรับราคา800ได้ป่ะ
อุ้ยสับกูเลยเหรอ
พี่เดย์อยู่ไหนวะ
กูตายกูตายตรงนี้กูตาย
พี่บอกพี่วิ่งมา บอกพี่วิ่งมาทันทำไมพี่
มะนาวไม่มีKRATOS วิ่งเข้ามาทำไมอ่ะ อย่างชอบ
สวย
มะนาวไม่มีเดนดันวิ่งหลบ จุ๊บ
น้อง น้อง กูพาผิดคิวผิดฝั่งไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยถ้ามาถูกฝั่งก็ไม่ตายแล้วไอ้เหี้ย
ได้แซนสเก็ปเตอร์แล้ว
นางบอกแล้วให้ไว้ใจเรา
ฮะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นเนาะ
ปิด
เมื่อกี้
หลับหลบ
ปิดเหมือนเดิมปิดเหมือนเดิม
พี่รู้ฮิว
ป้อม เราหลับหลบป้อมมันนะเว้ย
ไม่รู้ผมปิดเหมือนเดิม
โทษครับโทษ
อืมคุณจะยกอะไรมาก็ช่างอ่ะผมปิดเหมือนเดิม
แล้วนะครับ โอ้ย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  ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ ไอ้บอมแม่งร้อนเลย
มันโลบอมมันโลบอม
เข้าหมดแล้วบอมอ่ะ เอาตัวนี้แทนเลย
เฮ้ย
ฮะ
ของแถมของแถม
อะไรวะเนี่ย
ไปไหนวะ
วิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิ
ไป
รีบไปเกียร์ขีบช้าช้า
โอ้โหได้โดนตัวสโลว์
เดินมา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 
ไล่มาเลยเอาเพิ่มกันเนี่ย
พี่ดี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 
อ้าว พีพีพี่พีพีเด
My dear, let's become one.
You and I.
เอ้าเฮียกูโดนระเบิด
เฮ้ยเจรามมา
อีกนิดเดียวอ่ะถ้าเกิดจังหวะเมื่อกี้มันโล่แล้ว ของลูกเข้าช้านะ รู้เรื่อง
ไปเป่าหัวมัน
อีกกระเป๋าหัวมัน
เอานิ้วเป่าด้วยประเด็น
อืม เป่าด้วยนิ้วหรือจะเป่าด้วยเอ็น กูเห็น item แล้วกูท้อกับ carry กูอะ <laughs>
<chuckles>
ตัดรู้เลยตัดเลยตัดเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตัดเลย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 
ไปน้องพิวพิวน้องพิวพิว
เดี๋ยวดูโซโล่โซโล่พี่เดย์
ครับครับ
นี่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 
ไหนไม่เห็นโซโล่หรือขี้โม้
อืม คนขี้โม้ก็แบบนี้แหละเจ๊เป้ ดูไว้
Let's become one, you and I.
ตายแล้วเนี่ยนะ
มันโซเบซิ่งเลยวะ
Think of me, dream of me, my dear. Oh, you hit the right spot.
อืมช่วยดีนะอีกคนรอดอีกคนไม่รอดอะเดย อืมเล่นกันเลย ฉันดันก่อนฉันอยากมีกระถาฟ้าอยากดูเอฟเฟกต์
ฮะ มันโดน
เอ้ามันโดดได้ไงอ่ะ
damage กูอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
พี่ไม่โดนอ๋อโดนนี่พี่เป็น damage dot ไอ้ที่โดนจากข้างนอกอ่ะ
ไม่ฟิตมันมี damage หลักก่อนไม่ใช่เหรอแล้วก็จะเป็น
ก็ใช่ไง
damage ต่อ อ๋อมันไม่โดนตกกลมตกกลมกลาง
นั่นแหละ
มีตังโง่
มือชาว่ะช่วงนี้
น้องพี่ไม่ได้แชร์ว่ะน้อง
ครับ
รู้สึกช่วงนี้
นั่นคอนแล้วเนี่ย
สนใจ
มือจะชาแปลก
ไม่หนุกเลยเกม
นั่งผิดท่าเปล่า
แม่งเอ้ย
ๆไม่รู้เหมือนกันมันชาอยู่ข้างเดียวมันชาอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่ค่อยได้ใช้ดิ
อาจเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายตลอดสม่ำเสมอ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อาจจะวางมือผิดท่าก็ได้แหละ
เป็นไปไล่เป็นไปไล่
ปิงปิงปิง
Let's become one,
เอาอย่างนั้นเลย
โอ้โห ไม่เอาเลยเกือบตาย
That hit the right spot. Think of me.
ถึงตายเลยเหรอ
กูยิงป้อมทำไมกูจะยิงป้อม
ไอ้วอลแพ้สักไฟหนึ่งมั้ย
<chuckles>
มันจะคอนนะดีถ้าไม่ชนะ
ไม่เป็นไรถือว่าได้รีวิวอวตารเฉยๆไม่มีอะไร
จริง
หมดแล้วเนี่ย
My dear.
ขอปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน จังหวะยิงต้องปิดก่อน
ยิงไปยิงไป
<chuckles> จะมายิงก็ปิดก่อน
damage เยอะยิงไป
Think of me.
พี่เดย์เขาตั้งใจเล่นอยู่นะ
จริงครับ แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ
กูว่านึกเล่นแบบเป็น CM เลย
Dream of me, my dear.
สวย
มึงจะเอาใช่ปะมึงจะเอาใช่ปะมึงจะเอาใช่ปะ
ยิงไปยิงไปยิงไป
Spot.
กูตูมให้ด้วยเนี่ย ถอยถอยห่างถอยห่าง
เอาตาย
บูมสาย
ไม่ถ้าเหมียวหลับจังหวะระเบิดมันจะโดนอันติปะ เออมันจะโดนบอมปะ
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนหรอ
ต้องไปอมตะหนึ่งวิอะ
โอ้ งั้นเปิด ปิดปิดเปิดเปิด
อะไรเขาบอกให้เปิด เดี๋ยวจะไปไม่มีเรื่องเลยนี่เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวคิวให้
Dream of me.
กูยิงขาจนแตกไอ้เหี้ย
ดูคิวเลือกอีกได้เด้งเยอะ
ไม่พี่นุที่แรงจังอะพี่นุ
ใช่ไหมพี่ว่าพี่ฮิวแรงมากเลยนะเมื่อกี้
<laughs>
ใช่ไหมเนาะ
จริงพี่จริง
เร็วด้วย กว่าจะขึ้นไอ้นั่นน่ะ
Let's become one. You and I. Think of me. Dream of me, my dear.
พี่นุก็โดน ผมพี่อยู่พี่ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่พี่
อะไรไม่เป็นไรพี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย ยิงยิงยิง โดนแช่โดนแช่
ผมตาย ผมโดนโควิด
ไปฮิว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 
My dear, my dear.
อีฟินอีฟินฟิน เออ มันโดนลดเลือดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เขากดอ่ะ
ไม่ถ้าไปกดอีกทีนึงมันเป็นลดเลือด
สี่โมงยี่สิบห้า
ใช่เมื่อกี้นู้นไปกดเนี่ย มันไม่ฮิวด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Dream of me, my dear.
เดี๋ยวฮิวฟิน
เก็บไว้ให้ฮิว carry
เอ้า แม่งไม่เล่นไปเลยสไนเปอร์
เนี่ยมันไม่เล่นแล้ว
คือว่ามารีวิวอวตาร
อะไร
ไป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  จุ่มสักไฟหนึ่ง
เออตาย ยิงมันในฟินยิงมัน ยิงยิง
ยิงไม่แรงแต่ยิงเรื่อยๆยิงไม่หยุด
เออยิงเออ
เหมียวเราสู้อยู่เหมียวเราสู้อยู่
ยิงมันยิงมันยิงมันเออ
เออ เออ
เออ
น้องสู้มันน้อง
ไปจีจี
นี่ก็หัวฉันแล้วนะ
จี
ไอ้เซิร์ฟเวอร์ไอ้นกไม่มีใครไปยุ่งกับมันเลยว่ะ <laughs> ไอ้นก introvert เหรอ
เดี๋ยวสร้างบ้านวันนี้ผมสร้างบ้านก่อนพี่สร้างบ้านก่อน
สร้างบ้าน
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน สร้างบ้านก่อน
ต้นไม้เหรอ
เออ cooldown 3 วิ
แปนเล่นดิ แปนเล่นเลยแปนพี่พายุช่วยพี่มีพายุช่วยเล่นได้เล่นได้
ไปดีไปสร้างบ้านอยู่ดีสร้างบ้านอยู่
สั่งปอมสั่งปอม
สร้างบ้าน สร้างบ้าน ไปด้วย
เอ้าหัวเราไม่ทัน เอ้าเก็บ
บอนไฟอ่ะ
แล้วอยู่ห่างเขาเนี่ยเขาจะไปเอาหลับตัวเองคืนก็ไม่ได้อยู่โคตรไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยบอมไอ้เหี้ยบอมจะตีกูไอ้เหี้ย กูแบบละ
มันจะติดไปแล้วพี่
เหรอ
นก introvert อะ
นกอินโทรเวิร์
นก introvert อ่ะ ไอ้นกมัน introvert มาผมมาละผมมาละผมมาพร้อมกับ item ชิ้นใหม่ Geomancer Bane แต่ Geomancer
เฮ้ยแต่แรงแรงนะ
Bane แม่ง cooldown นานนานไอ้เหี้ย
อันตีสกิบัตคู่กับไมตานะ
ปรับได้ไหม
มันบวก damage เพิ่มขึ้นไว้หนู
อือหืออือหือ
มันมี passive ใหม่ถ้าเกิดโดน ulti สกิบัตอะจะแรงขึ้น 12%
โดน damage แรงขึ้น
อืม
อือหือ
โคตรแรงเลยไปแกรู้ว่า skill ทีเดียว
ขอบคุณสำหรับข้าวสารอาหารแห้งครับ
รู้เรื่อง
ปิงปิงปิง ปิง ปิง
โยนโยน report report
report มาดิ report มาดิ คิดว่าตัวเองเป็น dev แล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ปิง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  Follow away follow away
อะไรไปอะไรไปกันแล้ววะ
กูยิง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 ไม่หยุดกูยิงเรื่อยๆกูยิงไม่หยุด
โควิดปล่อยโควิด
ใช่ปะคุยไปแล้ว
โดนโควิดโดนโควิดกู
พีดีตีไม่เข้าอ่ะ
โดนโควิดโดนโควิดตายหมดโดนโควิดตายหมด
skill หนึ่งโดน damage อ่ะ
ไปจีจี
โอเคครับผมก็ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
พอก่อนเด้อพอก่อนเด้อ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มันให้กดอัปเดตเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ
ไม่งูมันตีแรงอยู่เนี่ย ตาหน้าเล่นสายนี่เลยป่ะ
อย่าลืมกดอัปเดตกันด้วยนะ
เล่นสายรถเกาะ